เขินหนักแอฟได้อ่านข้อความบนเค้กวันเกิดและคำอวยพรจากกรรชัยแม่ชมค่ะ เบื้องหลังรายการสามแซ่บปาโมเมนต์วันเกิดแม่แอฟทักษอรมาแบบรัวๆเลยค่ะใน ไอ จี หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้เห็นคลิปน่ารักน่ารักที่น้องเกลนำทีมยกเค้กมาเซอร์ไพรส์แม่แอฟ และล่าสุดกับคลิปที่เขียนว่า Happy Birthday แม่แอฟนะคะ ซ้อมแต่งงาน สาม ปีข้างหน้ารักค่ะ แฮชแท็ก สามแซ่บและทำเอาทุกคนกรี๊ดกราดตั้งแต่ข้อความบนเค้กที่เขียนว่า หมอดูทักว่าเนื้อคู่จะชื่อนนท์จ้า และหนุ่มกรรชัยที่บอกอีกว่าอีก สาม ปีพี่จะไปงานแอฟนะ ส่วนแม่ชมก็อวยพรฉ่ำเหมือนเดิมค่ะ และในตอนท้ายที่มีน้องเกลคนเก่าคนเดิมเป่าเค้กให้อีกเช่นเคย รวมไปถึงแฟนๆเข้าร่วมคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นเทปนี้คุณแอฟสวยมาก หุ่นสวยเลิศมากค่ะ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ปังๆในทุกเรื่องนะคะ ปีนี้รอฟังข่าวดี เนื้อคู่ชื่อนนท์ค่ะ